มีแล้วมีแล้วหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบมาก
Best to give me your
คิตตี้ออสเบิร์บ
คิดอีกแล้วเซิร์ฟเวิร์ฟ
I'm taking the world you see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me.
โลไม่เอา
ไหนยิงหมดเลย
โอ้ยแต่ว่าม่วง
ยวด
หัวใจจะตาย หายไวมาก
ต่อมึงไปให้ได้แล้วกูก็กลับมากูรอด เข้าไหม โอ้โดนเวลาดูด <coughs> นี่มีดาบเดี๋ยวเข้าให้ก่อน
เออบินั่นแหละไม่เป็นไรหรอก ตาย
เมียตีแล้วเหรอ มีดาบมีดาบเตรียมตัวเอานะ มึงจะหนีไปไหนเด็กเหี้ย นะครับ หลอยหลังให้ สวยแบ็คคีแบ็คคีโอ้อยู่ไกลเกินไป มาไม่ได้สองตัวนี้ ดีมากวิว อุ้ย
เหี้ยโดนกูสัตว์
ล้าง เอ้ยล้างล้างทีนึงก่อน
โดนกูโดนกูโดนกู ตายหนึ่ง
เออนาโนเสริมไป โดดีเป็กไปสัตว์ ดีดา
เจ็ดวิ
เข้ามาละ
เลย ชีพีตัวออก
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยสวยขอบคุณกูรอด
มีแล้ว
อุ้ยโดนบ๊อบ
Overtime.
แต่ก่อนได้ไหมยอมยอมยอมเจ็บมิ้วมีมีดาบแต่คนนึงแต่คนนึงแต่ทันปะ
It looks like this round is
ไม่ทัน
โอ้
to bring it back. The score is zero to one. You can really tell who the playmakers are.
แต่กูรวยไม่แต่กลวยมันเป็นกอง
ดีแล้วดีแล้ว ขอเนี่ยแล้วเรารวยสองคน เนี่ยเราแบก
Coming up,
ได้
put those hands together.
อือทำใจ
It's time for push.
โอ้ยกระดูกกูลั่นกบเก็บ กบ
Now's the time for
ทีนี้ก็
เก็บ
our teams to work out their strategies.
เอาวามิวใช่ไหม
ใช่เพราะว่ายังไม่มีไอ้นั่นล้างสองอันออกมาอันนึงไม่คุ้มด้วยแหละก็ออกรถคูดา
We're in the middle innings and everyone's waiting to see how the match shakes out.
ออกเลือดหน่อยวะ
ไม่เอาดีกว่าไม่ดีกว่า
เดี๋ยวนี้จะ
รอฉันก่อนเถอะเมื่อไหร่ก็ตามที่กูได้ไอเทมที่สอง
เรา
Ten seconds until the objective's unlocked.
มีใครอ้อมมาบ้าง
แอดนะเดี๋ยวเดี๋ยวว้าว้ามาช่วยหน่อยตายตายตาย
มอยมอยล่าโล
ตายตายตายตัดสอบช่วยหน่อย
เด็ก
ปีกไก่สัตว์ไปไหน
โล
เออโดนไว้ล่ะอุ้ยเจ็บ
That's an objective secured.
โดนโลบเลย
Moving up to objective C.
I'm with you, Genji.
เดี๋ยวเดี๋ยววาร์ปกูดาวอยู่ใช่ไหม
Unlocks in ten seconds.
อืม โอ้ยเฮียเอ้ยโซเดียกูหลับไรฮาร์ดง่วง
The objective is
แป๊บนึงโดนแอดเล็งอยู่
ฮิวอยู่ฮิวอยู่พร้อมแล้วพร้อมช่วย
อุ้ยโดนว่ะติดกูดาวจะมีดาบ
อ่ะฮะ
Let the Kitsune guide you!
ไวล่า
ไอ้เหี้ยมันทุบกูมันโซโล่ทุบกูไอ้เหี้ย
มีลูก <laughs> อยู่โอเคลุยต่อ
กลัวได้มึง
โอ้ reload warp ตามมาตามมา
เนี่ยหัวผมคมขึ้นเยอะอะ
ถอยแล้วถอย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 
ไอ้เหี้ยกูแหลบเกิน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 
รอดไหมรอดไหมรอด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 
ไปรออะไรไอ้เหี้ยกูแตก
ไอ้เหี้ยบ๊อบ
โดนแอดฆ่าด้วย
อย่าละ
แอดวันแอดวันแอดวัน
กูก็วันไอ้เหี้ยฮานาไม่ฮิว
ตัด
ไอ้สัตว์
ทีเดียวเท่านั้น
กูจุกอยู่ โอ้โหแอดแม่งมาไงเนี่ยไอ้สัตว์โอ้แต่มันติดปิดตาย เฉยไม่ชนะวะ ไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอนี้ก็ได้
อะไร
Cat first kill later cave
กูทำเกมให้นี่ไงพวกมึงก็แคปไป
ยอคิวฮักกี้ กูไม่ได้ฮักกี้กูหนี
แทงมายังอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อีกวัน ก็ได้แค่วาร์ปหนีโง่ๆได้ไอ้ควาย
แอนนากู
ไรฮะไรฮะ ดีมาก เอ้าทำไมกูโดนล่ะ ช่วยด้วย รอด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  เก็บยาได้
โอ้ย
เล่นก่อน รอกูดาวแป๊บนึงเออว้าก่อน เอานะ
นี่แพนด้า ได้ไอ้เหี้ยได้
แอดวันแอดวัน
กูตายแล้วจ้าตายแล้วจ้า
ปีนกูจ้วน เชี่ย
พอแล้วพอแล้ว
ตายเฮียไม่ต้องเล่น ต้องเล่น
And they win the round. Let's check the standings.
โอ้กูรวย ไอ้มิวก็รวย
Two one.
รวยรวยรวย
Quite the performance from these superstars.
โอ้
โอ้ยเหี้ยกูโดน กูว่าไปหา Genji แล้วกูโดนไร
<laughs> กูโดนอ่ะ
หาทุบ
The teams are facing
หน้าอีกแล้ว
มีซูซูเลือดแล้วใช่ไหม โอเค
ดูอะ
หวานเจี๊ยบ
The teams are gearing up. Every choice is crucial.
มีแล้วมีแล้วหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบมาก คิตตี้ออสเวิร์บ
คิดอีกแล้วเเบิร์บ เดี๋ยว กูพิมพ์ไม่ได้เออไอ้เหี้ย
แล้วอ่ะ แล้วอ่ะมึงคิตตี้หรือมึงสเวิร์บครับมึงบอกเขาสิครับ
นั่นสิ นั่นน่ะสิแอดปะวะแอดมันโดนกูไป ไอ้สัส
บอกว่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
These teams are giving it their all for a shot at the win.
ลองไป สิ
สองเจ็ดแปดได้อยู่มั้ง
พี่ไม่ได้ report มี
ทักบทไม่ได้
The arena is ready and waiting.
มึงพิมพ์ได้แล้วนี่มึง
twenty seconds to go.
เอนโดสามแล้ว report Genji
ได้เหรอเอ็นโดสามแล้วเหรอ
ไม่รู้สิ
จอกไอ้สัตว์
ชัด report พิมพ์
โอ้โห
Not long now until the teams lock in for the round.
ไอสัตว์ใครพิมพ์วะ ไอ้เหี้ยแม็กคีไอ้สัตว์
ยิบ
เหี้ย
เย่
Three,
นั่นกูพิมพ์ไม่ได้ขอชมเชยถึงสามแบบนะ
two, one, and they're off.
ใจเย็นนะจะลบกันไปก่อนนะ
ตัวด้วยไม่รู้
ดู replay เอาบอกมันดู replay เอ้า
That's gonna hurt. The opposing team reached the first checkpoint.
ไปหาก่อนดีกว่า ไม่มันถึกจังวะไอ้เหี้ย
It can't get much.
ดิก มีฮิวให้มันระยะไกล
เดี๋ยวกูต้องถอยก่อน จะมีดาบแล้วมิวเตรียมเตรียมเตรียม
อ่าฮะ วันเอส ระวังโดน
Yes, our team has
โอ้หาไม่เจอไอ้เหี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยแย่แล้วมิว
แต่ว่าผ่าคุณแสนนั่นแหละไอ้เหี้ยเออ ใกล้เกินไปเลย
ไอ้กูได้บ้างไหม
นิดนึงใกล้เกิน นี่โดนเมมแล้วไอ้เหี้ยหลังจากที่กูไม่โดนเมมมานาน
ไอ้เหี้ยไอ้จีกูเนี่ย
ที่เมียมหมด แสนเยอะ
That's enough of that. We're absolutely running away with this race.
ดันไป ไปดักมันไปดักมันเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยซูซูไอ้นี่หน่อยไอ้อันตีให้หน่อยอันตีให้หน่อยตัว
Guide you.
โอ้เอ้ยดีมากดีมากค่อยๆประคองหนีมา หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วรอดไหม
รอดรอดรอด
And they take the round. Here's our score. Two to one.
ข้องใจข้องใจไอ้เหี้ย
Let's have a look at our M V Ps.
งู
ในจีเตอร์รู้
Next up.
นี่โอ้
เฮียคนดีจัดอ่ะใครแก้ตัวให้วะ
เออ เออออกแกนว่าได้ดีไหม ออกสโลดีกว่าไป เกียนพวกมัน
We're in the middle innings and everyone's waiting to see how the match shakes out.
นิวแอคเคาเหรอดูเอนโดสวัน <laughs> สงสัยไง ไอ้สัส
ดูดินี่น่ะ
เหี้ยข้องใจจัด บอกไปไปดิไอ้เหี้ยดู replay ไปดู replay
The teams have twenty seconds left to prepare for the round.
กูจะ บอกยังไง กูยังไม่ได้ อีซี Watch the review
Not long now until the
อ่า replay บอกทีม
กูพิมพ์ในกลุ่ม
teams log
ตัวเอง
ได้
in for the round.
กวาสโลมาละ
อีซี
บอกเลยว่าบันเทิงแน่ โอ้โห มีแต่ตัวบางๆ
Three, two, one. Capture the objective.
มันไม่ใช่เสมอว่ามันจะเสมอจากไก่ ไอ้เหี้ยมันรีแหลง
I don't know baby what แล้ว แล้วแม่งบอกอีก
Ultimate shutdown.
ช่วยกู ขอบคุณรอดแล้วรอดแล้วประคองหน่อยมา เดี๋ยวรอกูดาวใหม่ มาแล้วมาแล้ว
The objective is now active.
พวกมึงข้องใจ ตาย
อ่า ยากูยังไม่อยากโดนเลยครับแรควาด
เจ็บ you can check เชี่ยถอยก่อน เอ้าเมอร์ซี่อ๋อตัวปลอมนี่หว่าร่างแยก
กูตัวปลอมเป็นสัตว์ ตัวจริงเลือดถึกกว่านั้น กูกูตายนะเนี่ย ตายตายก็ได้แต่ต้องไม่ใช่กู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีบ๊อบ
Unbelievable play by Moira!
เข้าแล้วนะ
That's enough of that.
ย่อแม่งทุกคนเลยเฮียโนเลยเหรอเพื่อน
That's a round one.
<laughs> ทรมานกว่าจะจบ เกม
To one.
เฮีย
You can really tell who the playmakers are.
ดุเดือด และเผ็ดมันจัด
Time to face off in control. Now's the time for our teams to work out their strategies.
เพื่อนมันก็ รู้นะว่ากูไม่มีทางยูแท็กแล้วอ่ะตอนนี้
อืม
อะไรดีวัง นี่ดีกว่าวับตาแล้วกูได้ยู
นี่ damage เท่าไหร่เนี่ยสี่สิบสามสิบ เนี่ยแหละแรง แรงจัด
แรงจัดแรงจัด
ไม่หรอกมัน Genji ถ้ามันใช้โปรไอ้เหี้ยมันก็ยังเล่นยากอยู่ดีเว้ย ไอ้เหี้ย เพราะว่าถ้าเล่นโง่ก็จบ <laughs> วายวาย
กูจะไปรู้ไปแค่ถามมันเลยแค่
อืม ไปดู replay เช็ค replay เอา
เชื่อมึงแฮกแน่
These teams are giving it their all for a shot at the win.
เลยกันบอก มึงต้องแฮกแน่นอน อยู่ซับเวิร์บ
<laughs> เออมีความสุขเหรอไอ้เหี้ยมึงใช้
เอ
มึงโกงเนี่ยไอ้สัส
ดิวซีซัน อี
The teams have twenty seconds left to prepare for the round.
อีซี
เสมอเพี้ยอะไร
ทีทีทีบีทูเซเว่น
Not long now until the teams lock in for the round.
เจ็ด
ขอ bubble ให้กูด้วย
It's the match point. If they keep it together, they can win this.
แอด
Three,
อ้าว
two, one. Capture the objective.
ไอ้มิวมึงน่าจะโดน report เดี๋ยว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  ว่าโดนไปไปสองเลยทีนี้
In ten.
เรื่องของมือเหอะไอ้เหี้ยกูไม่ได้เติม
report ไปก็เท่านั้น ยืล้างกันหน่อย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยโดน
แต่ยังโลไม่เท่ากัน
Lead acquired. Good start.
โอ้ยเฮียกระสุนหมด แอดแอด
Tactical goggles activated. Sixty seconds left.
โอ้ย
รหัสมอนใช้อย่างไร
Thirty seconds left.
จะมีดาบละ
ไม่มีแล้ว
จี จี เบลอ <laughs> จี จี ไก่ <laughs> ขำ จี
Play of the game!
ฉันไม่ชอบเกมนี้เหมือนกัน เด้อ <laughs> เอามันไม่ดุกแล้ว มันไม่ดุกแล้ว มันไม่สู้แล้ว